นี่น้องหลอกพาพี่มาอับสัญญาณแบบเนี้ย ไม่ได้หลอกพี่มาฆ่าใช่ปะ
กลัวผมเหรอ
หรือน้องกำลังหนีอะไรอยู่
หนีอะไร
ก็ feel แบบ ทะเลาะกับที่บ้าน หรือว่าหนีคดีมาอะไรประมาณนี้
จ้างมาส่องนกนี่แปลกมากมั้ง
ดูนก ถือที่เนี่ยนะ ในกรุงเทพสวนสัตว์ก็เยอะแยะ ว่าแต่นี่ เราจะไม่ได้ค้างคืนกันใช่ปะ
ค้างดิ
ค้างเหรอ แต่เราไม่ได้ดีล rate ค้างคืนไว้นี่ อีกอย่างหนึ่งปกติพี่ก็ไม่ได้ค้างคืนกับทุกคนนะเว้ย ไม่ต้องทำหน้าแบ๊ว
เรื่องเมื่อคืนอะ ถ้าพูดถึงนี่ จะร้องจริงๆเลยปะ
พี่จะไม่จับมือกับลูกค้าอีกเลยไม่แตะตัวด้วย โดยเฉพาะกับลูกค้าผู้หญิงน่ะปางโอเคป่ะ
ที่พูดไปอ่ะไม่เข้าใจหรือไงคือปางไม่อยากให้พี่ทำงานนี้แล้วอ่ะ
ก็นี่ไงจะเลิกแล้ว จับมืออะไม่มีแล้วปางพี่สัญญา
ปางหมายถึงไอ้พี่เลิกรับงานได้แล้วอะ
แล้วปางอยากให้พี่กลับไปลำบาก ขอปางกิน กลับไปไร้ค่าเหมือนแต่ก่อนเหรอ
สรุปคือจะไม่เลิกใช่ปะงานเพื่อนเที่ยวอะไรเนี่ย
เลิกได้ไงอะปาง งานพี่มีคิวยาวถึงเดือนหน้าเลยอะ
ถ้าเธอไม่เลิกอะ แล้วเราเลิกกับเธอเอง
ยินดีด้วยคุณบดินทร์ คุณคือสุดยอด Your Mate ของเราที่ได้รับยอดสมาชิกทะลุ100 คน และได้ปรับขึ้นเป็นเพื่อนสนิทยอดเยี่ยมระดับ Close Friend ด้านหลังเสื้อเราได้จัดทำ QR Code ให้ลูกค้า จ่ายทิปสแกน จ่ายเข้าบัญชีของคุณโดยตรง โดยคุณสามารถ ใช้งานได้ทันที From your mate โห เจ๋งว่ะ นี่ พี่มีลูกค้าเกิน100 คนเหรอ
น้อง พี่รู้สึกไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้เลยว่ะ เสื้อแบบนี้ใครจะไปอยากใส่วะ
พี่ก็เอาไว้ใส่ตอนรับลูกค้าไง คนอื่นจะได้รู้ว่าพี่เป็นเพื่อนเที่ยว ไม่ได้เป็นหลายคนที่มาจ้าง แถมมี QR code ด้านหลังด้วย เวลาพี่รับลูกค้าก็ยืนเนียนๆหันหลังให้เขาเห็น เผื่อเขาจะให้ทิปอะไรเงี้ย